งานวัดเลยนะฮะ เดี๋ยวพาไปชมกันนะอ้าวใครที่ดูอยู่นะฮะรับชมกันเดี๋ยวมาดูนี่เป็นไงฮะลำโพงนี่โอ้โห ลำโพงไม่รู้กี่ดอกเลยนะฮะนู่นรอบไปตรงนู้นอีกดอกเนี่ยยกลำโพงสูงเลย เดี๋ยวมาดูระบบมิกกันหน่อยนะฮะ มาแล้วโอ้โหนี่ภายในโบสถ์นั่งกันเต็มแล้ว สวัสดีครับผมสวัสดีครับนี่วันนี้นี่ลงเครื่องเสียงกี่ชุดเนี่ยลำโพงกี่ดอกแนะนำหน่อยดิ ลำโพงกี่ดอก ฮะ อายอะไร โอ้โหนี่มิกยี่ห้ออะไรฮะเนี่ย อ่านี่ฮะโอ้โหนี่อย่างกับเวทีคอนเสิร์ตเลยตอนนี้ อันนี้ภายในพระอุโบสถนะฮะก็ นะครับ มีคณะศรัทธาเนี่ยมานั่งรอหลวงตาบุญชื่นกันแล้วนะฮะหลวงตาบุญชื่นท่านยัง อ่ายังไม่ได้ให้ใครขึ้นไปกราบท่านนะท่านซักจีวรอยู่ฮะตอนนี้ กำลังใช้พัดลมเป่าจีวรให้แห้งนะฮะ เพราะว่าเดินทางมาถึงวัดชะอำเนี่ยเย็นมากแล้วนะฮะพอมาถึงตอนเย็นเนี่ยท่านไม่ได้ซักจีวรมาสองวันแล้วนะครับวันนี้วันที่สามครับก็มีการซักจีวรท่าน ซักจีวรก็แดดร่มลมตกพอดีนะฮะ ก็ถ้าตากแดดเนี่ยก็ไม่มีแดดให้ตากแล้วนะครับก็ต้องใช้วิชาตัวเบากันนะครับวิชาตัวเบาที่ใช้เนี่ยพี่นันเขาก็ดูแลอยู่นะฮะก็ใช้พัดลมมาเป่า ผมก็เคยนำเสนอไปแล้วนะฮะ นี่ฮะเป็นภาพบรรยากาศที่มา นั่งรอกันอยู่นะฮะ โอ้โหนี่ฮะ มาพระอุโบสถที่นี่เนี่ย เรียกว่าสวยสดงดงามจริงมาไม่รู้ใครร่วมสร้างกันบ้างนะฮะมาได้บุญหนักหนานะครับ สิบแปดนาฬิกาสิบเก้านาทีนะฮะวันนี้สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ อยู่กันที่วัดชะอำคีรีตำบลชะอำอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะฮะ ผู้คนนี่ก็ยังเดินทางเข้ามาตลอดนะฮะแล้วลมเย็นจริงๆนะฮะ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะยังคงนำเสนอเรื่องราวของตาบุญชื่นอย่างต่อเนื่อง นะครับเดี๋ยวช่วงที่สวดมนต์เย็นนะครับแล้วก็แสดงพระธรรมเทศนาก็จะไลฟ์สดให้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ นี่ฮะเดินกันมาแล้วนะฮะแม่นี่ฮะ โอ้บรรยากาศนี่ต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศงานวัดดีๆเลยนะฮะโอ้โหคนเยอะจริงๆมาระบบเครื่องเสียงเนี่ยต้องขอขอบคุณทางวัดด้วยนะฮะคณะลูกศิษย์ลูกหานะครับ จัดเครื่องเสียงมาให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเพชรบุรีได้ฟังเสียงนะครับการแสดงพระธรรมเทศนานะครับ ได้อย่างชัดเจนแน่นอนนะวันนี้โอ้โหระบบเครื่องเสียงนี่สุดยอด โอ้โหนี่ฮะ โอ้โหนี่พาหนูน้อยมาด้วยนะฮะนี่ปลูกฝังนะครับให้ทนุบำรุงพระพุทธศาสนากันตั้งแต่เยาว์วัยจริงๆนะฮะขอบคุณมากเลยนะครับเนี่ยครอบครัวนี้โอ้โหเยี่ยมมากเลยฮะ โอ้โหนี่ฮะอ่าไม่ร้องด้วยนะครับเนี่ยมาเป็นเด็กคนอื่นนี่เข้าวัดร้องไปแล้วนะฮะนี่
สี่วันแล้วพี่
กี่วันแล้วครับกี่วันแล้ว
สี่วันแล้ว
มาสี่วันแล้วเอาให้ครบเจ็ดวันนะครับเก้าวันไปเลย
เก้าวันก็จะอยู่หมากัน
สวัสดีจ้าหน้าคุ้นๆนะเหมือนเคยเจอกันเมื่อกี้นี่นะ แหม
อยู่ไหนนะ ยังยัง
สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย เจ็ดสิบสองอายุโอ้อายุน้อยกว่าหลวงตาอีกหลวงตาบุญชื่นเจ็ดสิบสามครึ่งแล้ว เจ็ดสิบสามครึ่งอีกหกเดือนเจ็ดสิบสี่แล้วจ้ะ อย่าพูดดิว่าจะออกหวยอ่ะโธ่ไม่ได้ไอ้หวย เดี๋ยวคนก็โจมตีผม แล้วหวยก็ชอบออกเลยนะเออนี่ผมไม่ได้ใบ้นะ ก็ อีกไม่กี่นาทีนะครับก็จะมีการ สวดมนต์นะครับทำวัดเย็นนะครับ แล้วก็มีการแสดงพระธรรมเทศนานะครับ ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอจีวรแห้งครับเดี๋ยว โอ้ต้องแจกบัตรคิวแล้วต่อไปเดี๋ยวผมต้อง โอ้ไม่ได้เรื่องแล้วฮะต่อไปนี่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะอ้าวลูกเพจคนไหนอยู่ใกล้ๆฮะจังหวัดเพชรบุรีทำบัตรคิวมาให้ผมหนึ่งพันใบดีกว่านะฮะเดี๋ยวทำบัตรคิวเลย เพราะว่าหลายวัดนะฮะมาคนนี่มาเป็นพันคนนะฮะ เราแจกบัตรคิวเลยดีกว่านะครับใครมาก่อนได้นั่งหน้าเอาอย่างนั้นดีกว่าเนาะไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องวิ่งกันนะฮะ แหมต้องทำอย่างนี้แล้วนะฮะเอาใครทำบัตรคิวมาให้สักพันใบเนี่ยมาหรือพันห้าร้อยใบก็ได้นะฮะทำมาเลยฮะหนึ่งถึงพันห้าหรือสองพันก็ได้มาเลย แม่นี่ฮะพระพุทธนี่งามมาก งดงามที่สุดนะฮะ ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับอย่าพระอย่าเพิ่งเข้านะครับมาใจเย็น นั่งข้างบนข้างล่างก็เหมือนกันได้บุญเหมือนกัน เออถ้าข้างบนเนี่ยถ้าข้างบนเนี่ยปวดฉี่ห้องน้ำไกลนะบอกก่อนนะเดี๋ยวหาว่าไม่เตือน ไม่ลงครับเดี๋ยวอยู่ข้างบนนะครับ อย่าวิ่งนะเดี๋ยวล้มไปหัวแตกโรงพยาบาลอยู่ไกลนะหมอก็ไม่ได้เข้าเวรกันด้วยวันนี้หมอมันทำบุญกันหมดแล้ว โอ้โหนี่เรื่องใหญ่แล้วเนี่ยโอ้โหใจเย็นใจเย็น ทันที่คุณแม่ไม่ทันได้ยังไงล่ะไป
ทันนะแต่มาช่วยยก
เออนั่นละเอาผมหนีก่อนแล้วผมกลัว นี่นั่งกันเว้นทางให้เดินกันด้วยเด้อ เฮียแดงเฮียแดงเฮียแดง เฮียแดงครับเฮียแดงเฮียแดง เฮียแดงบอกนั่งเว้นเว้นทางเดินด้วยนะ บอกบอกให้เขาเว้นทางเดินสักช่องจัดทางเดินเข้าเดินออกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพวกลูกศิษย์เดินเข้าไม่ได้ นั่งข้างนอกอะผมว่าดีเพราะว่าหนึ่งไม่แออัดเหมือนข้างบนนะครับเข้าห้องน้ำก็ง่ายได้บุญเหมือนกัน แต่ว่าอ่ะคนแก่อยากจะขึ้นไปข้างบนก็ก็ ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ ทำวัดประมาณชั่วโมงครึ่งแล้วก็แสดงธรรมด้วย
ออกกันนี่กี่โมง
เจ็ดโมงโดยประมาณครับเจ็ดโมงโดยประมาณ
นี่แน่นเกินไหม ไปเบียดกันมากๆอันตราย
ก็นี่อยู่ข้างนอกก็ได้มีมีอยู่แล้วอยู่ในแอเรียเดียวกันก็ได้บุญเหมือนกันนะรับฟังเหมือนกันนะ
โอ้นี่แกเป็นยายทำใช่ไหม
ครับผมเดี๋ยวสวดมนต์เย็นด้วยนะครับ แม่บันอย่าอย่าอย่าแย่งกันนะเดี๋ยวล้มนะ โอ้โหนี่ฮะ บรรยากาศอย่างนี้ตั้งโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งอัดคลิปไว้ก่อนดีกว่าดูแล้วน่าจะวิ่งแน่เลย โอ้โหนี่คนมาทยอยมาแล้วครับ สิบแปดนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะฮะต้องบอกว่า คณะศรัทธาเนี่ย นะครับ เดินทางกันมาเยอะจริงๆนะฮะ หลายคนก็จ้องจะขึ้นไปบนพระอุโบสถนะฮะแต่ผมว่าอยู่ข้างล่างเย็นสบายกว่านะครับแล้วก็นั่งสบาย ได้ยินเสียงชัดเหมือนกันนะฮะ
อันนี้คือคนจะขึ้นโบสถ์ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ อยู่ข้างล่างก็เดี๋ยวก็ขึ้นไปกราบได้เหมือนกันข้างบนก็ต้องลงมาลงข้างล่างขึ้นไปสบายไม่ต้องแออัดนะผอ.ครับขอโทษทีครับพอดีไลฟ์สดอยู่ก็เลยปิดเสียงไว้ฮะโทษที เออไม่เป็นไรผมซื้อไว้ให้แล้วซื้อบาทไว้ให้หนึ่งใบแล้วก็ซื้อผ้าไตรหนึ่งผืนนะ เตรียมไว้ให้แล้วบาทหนึ่งใบผ้าไตรหนึ่งผืน ส่งไลน์ไปให้ดูแล้ว ฮะ ครับครับส่งไลน์ไปให้แล้วครับผมอยู่ที่วัดชะอำฮะตอนนี้คนก็มาประมาณสองร้อยไม่ใช่สามร้อยกว่าคนละ ครับครับทยอยมากันเรื่อยๆไม่เป็นไรก็มาตอนไหนก็ได้ท่านมาตอนไหนก็ได้ ครับผมครับครับครับ อ่ะมาสักครู่นี้ต้องขอประทานอภัยด้วยนะพอดีรับสาย นะครับจากท่าน ผู้อำนวยการบริษัท กลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะท่านผอ.สมชายนี่ผอ.สมชายนี่เป็นคนหัวหินนะ เป็นคนหัวหินแล้วก็มีมีบ้านอยู่ที่เพชรบุรีด้วยนะแล้วก็เป็นผู้อำนวยการกลางของมูลที่ Miracle of Life ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาร่วมฟัง ธรรมนะครับจากหลวงตาบุญชื่นนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะที่เดินทางมานะครับช่วยกันทนุบำรุงพุทธศาสนานะครับ วันนี้เนี่ยพระพุทธศาสนาเรานี่ถูกย่ำยีจน ย่ำแย่มาเยอะแล้วนะฮะ นี่คือมิติใหม่แห่งวงการศาสนาพุทธนะฮะผมใช้คำนี้ได้หรือเปล่าไม่รู้นะฮะน่าจะใช้ได้นะ อ่ะถ้าใช้ไม่ได้ก็มาว่ากันทีหลังแล้วกันแต่อย่าด่าแรงนะด่าเบาๆพอเพราะว่าผมสำนึกไม่ทันนะฮะ ก็อยากให้ช่วยกันทนุบำรุงพระพุทธศาสนานะฮะซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติตั้งแต่สมัยสยามประเทศนะครับจนมาถึงประเทศไทยนะครับก็ช่วยกันนะฮะช่วยกันทนุบำรุงพระพุทธศาสนานะครับ เจอพระธุดงค์นะฮะเจอพระสงฆ์บิณฑบาตก็ ตักบาตรใส่บาตรกันนะฮะหรือไม่ก็อนุโมทนาบุญกัน นะครับมีงานบุญงานวัดก็อย่าลืมกันนะฮะบางคนนี่เข้าผับเข้าบาร์กันจนลืมไปแล้ววัดวาเข้ากันยังไงประตูวัดอยู่ตรงไหนไม่รู้เข้าอีกทีตอนตายแล้วนะฮะนี่ก็มีเยอะอยู่ นะครับ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะผ่านทาง Facebook Live เพจทั่วไทยนิวนะฮะแม่ขึ้นไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวชมบรรยากาศหน่อยนะฮะโอ้โห ไม่ต้องเบียดนะครับไม่ต้องเบียดนะครับแม่ งดงามจริงๆเอ้า ใคร capture ภาพมาฝากกันหน่อยโอ้โห ผมนี่ อยากจะถือกล้องอีกตัวนึงแล้วถ่ายอยู่นะฮะ หลายคนก็ขึ้นไป เข้าไปในพระอุโบสถนะรอทำวัดสวดมนต์เย็นนะครับ
ทำวัดทำไปแล้ว
อะไรนะครับ
ทำวัดทำไปแล้วไม่ใช่เลย ทำวัดทำวัดวันเย็นเนี่ยทำไปแล้ว
อ๋อเดี๋ยวหลวง
เทศเย็น
หลวงตาท่านต้องทำด้วยเป็นวัดของท่าน เป็นเป็นวัดที่ท่านถืออยู่ของพระธุดงค์ท่านก็ต้องทำวัดสวดมนต์เย็น ทั้งเช้าเย็นนะ
เราจะเข้าไปไงเนี่ย
เออเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาให้เข้าไปทีละคนนะใจเย็นนะครับอย่าอย่าแออัดนะครับอย่าไปเบียดนะครับ อันนี้ไหม
ไหนครับ แล้วมีใครอยู่
เดี๋ยวถือไป ถือขึ้นไปข้างบนให้หลวงปู่
สองตัว
ถือสองตัว
ไม่อ๋ออันนี้อันนี้รอหรือว่า
ขอความอนุเคราะห์นะครับ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับอย่าเบียดกันเข้าไปนะครับอย่าแย่งกันเข้าไปนะครับ ค่อยๆเดินนะครับเดี๋ยวพอเปิดประตูโบสถ์ให้เข้าไปก็นั่งเป็นแถวนะครับเว้นระยะห่างกันสักนิดหนึ่งนะครับ ข้างบนขึ้นไปนะครับเดี๋ยวเวลากราบไหว้ขอพรถวายสิ่งของนะครับก็ต้องลงมาแล้วก็ให้ข้างล่างขึ้นไปเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วก็ไม่ได้ลงเลยข้างล่างก็อยู่ข้างล่างไม่ใช่นะครับนั่งข้างล่างหรือข้างบนก็เหมือนกันนะครับ รอสักครู่นะครับเพราะว่า ท่านยังทำกิจอยู่นะฮะเพราะว่าวันนี้เดินทางมาถึงวัดชะอำคีรีในเย็นมากนะครับ ท่านต้องซักจีวรด้วยนะครับตอนนี้รอจีวรท่านแห้งท่านถึงจะครองจีวรแล้วก็มาโปรดญาติโยมนะครับ ได้เข้าไปกราบไหว้ขอพรทุกคนนะครับ <coughs> รับสองหน้าที่เลยนะฮะทั้งไลฟ์สดทั้งพิธีกรเลยอ้าวต้องพูดกันสักนิดหนึ่งนะฮะ
ตอนนี้คนดูอยู่สามหมื่น
สามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยคนเหลือสามหมื่นหกพันห้าร้อยแล้วตอนนี้ สามหมื่นหกพันสองร้อย นะฮะอ่ะขอบคุณมากที่ติดตามรับชมกันอยู่นะฮะ โอ้โหลมเย็นจริงๆนะฮะนี่วันนี้ผมผมว่าผมปูเสื่อนอนตรงนี้ดีกว่า ลมเย็นดีจังเลยนะฮะ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนไง เดี๋ยวขึ้นไปถวายหลวงปู่ขึ้นไม่ได้ติดคนอยู่ หลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับเดี๋ยวประชาสัมพันธ์สักนิดหนึ่งนะครับใครที่นำสิ่งของต่างๆมาถวายให้กับหลวงตาบุญชื่นนะครับอย่านำปัจจัยถวายท่านนะครับใครไม่มีของถวายก็กราบไหว้ขอพรได้ปกตินะครับ ปัจจัยท่านไม่ได้รับนะครับไม่ได้รับปัจจัยนะครับ ก็อยากทำบุญก็นำมาใส่ตู้บริจาคของวัดชะอำคีรีได้เลยนะครับ บางคนบอกว่าหลวงตาบุญชื่นไม่รับปัจจัยเดี๋ยวฝากลูกศิษย์ลูกหาที่เดินตามมาได้ไหมก็ไม่ได้เช่นกันนะครับ คณะลูกศิษย์ลูกหา